แอบส่องกองถ่ายแอบส่องกองถ่ายวันนี้เรายังอยู่นที่กองละครนางร้ายที่รักค่ะที่วันนี้เนี่ยจะขอแอบส่องความโก้ของนางร้ายใส่แววตาแป๊วยิงสาวหยาดทิพยราชปานกันค่ะที่ตอนอยู่ในกองเนี่ยดูเหมือนจะกลายเป็นที่ระบายความทับแข้นแสนซนของหนุ่มบอยนะคะเนี่ยสาวหยาดแอบของจริงอ่ะเออมมรอ่กองครับ คอหไม่ใช่คแหมหนุ่มบอยเก็บความสุขสนุกไว้คนเดียวไม่พอใช่ไหมคะถึงกับต้องประจานอุ้ยไม่ใช่ค่ะเผยแพร่คนอื่นได้รับรู้ด้วยแบบนี้แอบส่องกองถ่ายขอขนาดน้าให้ว่าบอยเกรียนผู้เบียดเบียนความสุขเพื่อคืนความสนุกให้ประชาชนไปเลยค่ะ ใจไม่ได้แต่แหมอดสงสารสาวหยติไม่ได้จริงๆเลยนะคะที่ต้องกลายเป็นหยาดปะป๊าเไปโดยปริยายเลยก็เป็นเพราะว่าความร้ายกาจที่ม่อาจขนาดนามได้ของหนุ่มบอยแท้เชียวรายครบสูตรยากันบว่ยังเอาไม่อยู่จริงๆเลยนะคะบอยาเกยืนล้วี่อนเรื่เนเอกี้ายืนเรืออ่ไปฟัง ผมีกเยกตกตกก่ทุ่ทายรู้ปะบูเบ้บูเบ้แตว่าอะไรวะบูเบ้ใช่แ่แค่แบบหนีไหไปแบบบูเบไม่้ยไม่ลดนเลนสุดเลยบูเบเฮ้ยอะไรเนี่ยนอนเลยเฮ้ยเฮยไม่เคยทำลไรใครเลยนะเฮ้ ญาติเนี่ยชวนคิมมาทำบุญให้น้องสาวคิมที่เสียชีวิตไปแล้วอะไรอย่างนี้แต่ว่าก็มีคนที่ตามมาล่อทำร้ายคิมก็คือเอาน้ำกรดมาสาดครับผมแต่ว่ายาตเนี่ยรับแทนตเองก็รู้เท่าที่พี่ก็ถามไปนะครับผมรับรองว่าดูแล้วเบอแน่นอนครับผมใจลายมากไม่เคยแกล้งใครเลยนะ